สวัสดีพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับอีหล่าอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศ จากกระทั่วโลก มาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย อาจสิมีเสียงคลื่นรบกวนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ มันติดกับถนน รถก็หลายพร้อมช่วงค่ำๆ พอดีช่วงก่อนสิ 5 โมงก็ได้เข้าไปเบิ่งช่องเสี่ยนนท์เนาะพี่น้องเนาะ เสี่ยนนท์ลำเพลิน Official พอดีเพิ่นอยู่บ้านเพิ่น แม่เพิ่นเอิ้นไป คล้ายๆ ว่าเพิ่นมีเรื่องเกี่ยวกับอีหล่าล่ะพี่น้อง เรื่องเซอร์ไพรส์แบบ คือจั่งว่าเรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วพี่น้อง เรื่อง คือว่าอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องความเชื่ออีกแล้ว มาอีกแล้ว เรื่องความเชื่อคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เกี่ยวกับคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะพี่น้อง พอดีแม่เพิ่นเว้าว่ามี FC ผู้หนึ่งเพิ่นเว้าให้ฟัง เพิ่นติดตาม เพิ่นเบิ่งช่องเสี่ยนนท์ล่ะ ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็เบิ่งเป็นช่องเสี่ยนนท์ พอดีเพิ่น คือว่าเพิ่นอยากได้ คืออาจสิเป็น เพิ่นอยากได้ที่แปลงนั้น มีคนคล้ายๆ ว่าเพิ่นไปถามซื้อ เพิ่นมักที่แปลงนั้นว่าซั่น เพิ่นก็อยากไปซื้อ เพิ่นอยากได้มาเป็น 10 ปีแล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดเขาเจ้าก็บ่ขายให้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าก็บ่ขาย ที่อาจสิเป็นหม่องเหมาะหม่องดีบ่จัก เพิ่นบ่ได้ออกนามเนาะพี่น้องเนาะ เป็น FC พลังเงียบ เพิ่นบ่อยากออกนาม เพิ่นบ่บอก เพิ่นก็โทรมาหาแม่เสี่ยนนท์ เพิ่นคุยประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นติดตามอีหล่ามา เพิ่นก็อยากได้ที่แปลงนั้น เพิ่นรอคอยมาเป็น 10 ปีแล้ว จั่งใดเขาเจ้าก็บ่ขายให้ พอดีเพิ่นก็สิเห็นแต่คนนั้นท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งคนนี้ ที่แรกอาจสิบ่เชื่อเนาะ เพิ่นก็สิลองประมาณว่าท่องไปในใจแค่นี้ละ ให้ได้ที่แม่นเพิ่น เจ้าของที่เพิ่นขายที่แปลงนี้ให้เด้อ มันก็สิอธิษฐานไปประมาณนี้ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปมาได้อีหลีแหมพี่น้อง เจ้าของที่เพิ่นขายให้อีหลีแหม เป็นตาเงิดบ่พี่น้อง รอคอยมาเป็น 10 ปีบ่ได้ขายแหม พอแต่ไอ้เว้าถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ท่องคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งเข้าไป เขาเจ้ายอมขายให้แหมพี่น้อง มันเป็นตาเหลือเชื่อบ่ ข้อยก็เงิดอยู่เด้พี่น้อง มันเปลี่ยนไปได้เด้พี่น้อง ปกติก็เป็น10 ปีแล้วเพิ่นสิไปทาวแล้วพี่น้องที่ตั้ง10 ปีเพิ่นสิไปท่องข้องทาวครับปานนั้นก็ต้องไปหาซื้อของใหม่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเจ้าขายให้เสยค่าสิเป็นของเราคือว่าล่ะพี่น้อง พอมันค้าขายเกผลเลยบาด เพิ่นก็เลย ไอ้ ฝากรางวัลน้ำใจมา นำแม่เสี่ยนนท์เนาะพี่น้อง มาให้อีหลา10,000 บาท โอ้ยสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยพอเห็นแล้ว ขนคิงลุกนำประทับใจแฮงพี่น้อง ดีใจนำเล่าพ่อคนละพี่น้องได้ที่มามันเนาะอาจจะเป็น ที่ของฮักของหวงเขาเจ้าบ่จักล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ายังยอมขายอาจสิมีสิ่งใดดลบันดาลใจให้เขาเจ้าจะขาย มีสิ่งจำเป็นหยังล่ะจักอย่างเขาเจ้าก็เลยขายให้เรา โอ้เห็นแล้วก็ บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องเนาะมันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยข่อยแล้วเงินแห้ง เออ ค่อยแต่เบิ่งในเพียงมื้อแลงจักสิมีเรื่องเล่าหยังกับเกี่ยวกับเวลาเกิดอีก จักสิมีเซอร์ไพรส์อิหยังผู้ใดอีกล่ะมื้อแลงหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้อง เพราะว่าหยุดไป2มื้อเนาะ <laughs> เขาเจ้าสิมีหยังเซอร์ไพรส์กันแต่ก็ไปค่อยส่งเด้อมื้อแลงนี่พี่น้องมื้อแลง ไปสิเซอร์ไพรส์ผู้ใดมื้อแลง เทิงไอ้ น้องแก้มสกาว แก้มสกาวยังสกาวเดือนสกาวใจนะ เพิ่นได้พวกมาอะไรคือว่า 30,000 หรือ 40,000 นะ ถ้ารอชมเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิได้เซอร์ไพรส์ไผมื้อแลง พวกใหญ่นึงเราเห็นเราโพสต์อยู่ สิเป็นของไผกันเรารอลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าข่อยคิดในใจพวงมาลัยของน้องแก้มนี่คิดว่าบ่แม่นของอีหลาดอกอาจสิเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งแหละ พอของอีหลาก็มีหลายอยู่แล้วนะมีคนเซอร์ไพรส์หลายอยู่แล้วมื้อแลง แต่ว่าคิดของแก้มคิดว่าบ่แม่นของอีหลาดอกอาจสิเป็นของผู้อื่น ผู้ใดสิโดนเซอร์ไพรส์ก็บ่รู้จักแล้วมื้อแลงพี่น้องแต่รอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะรอลุ้นนำกัน เออ โอ้ยเห็นแล้ว นี่เราก็อึ้งแฮงพี่น้องเอ้ยประทับใจแฮง คนที่รู้มันเขาเจ้าเว้ามาแล้วก็โอ้มหัศจรรย์แฮงเหลือเชื่อแฮงพี่น้อง เออ มันก็เหลือเชื่ออีหลีเด้พี่น้องขนาดเขาเจ้าได้โอนเงินมาให้อีหลาถึง10,000 บาทเพิ่นก็บ่ออกนามบ่ประสงค์ออกนามพี่น้อง บ่อยากคนฮู้คือว่าล่ะบ่อยาก ข่าวเป็นข่าวคือว่าล่ะเนาะ ตั้ง10,000เงินหมื่นสดๆเลย เพิ่นได้แม่เสี่ยนนท์เพิ่นยื่นให้กับเสี่ยนนท์ เพื่อสิเอามาให้อีหลามื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดอีหลีว่าโอ้หลายหมื่นแล้วเด้พี่น้องตะไลมาหลายหมื่นแล้วเด้ หลายหมื่นแล้วบ่มื้อแลงนี่บ่ต่ำแต่โอ้ น่าสิบ่ฮอดแสนก็ยังน้อยแหละพี่น้องพวงมาลัยอีหลามื้อแลง คิดว่านะพี่น้องเนาะรอจะชมกัน แรกก็แสดงอยู่ทางกาฬสินธุ์พุ่นล่ะพี่น้องฝาก FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทางกาฬสินธุ์ไปให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็บ่มีหลายดอกพี่น้อง เอาข่าวสารอัปเดตล่าสุด จาก FC พลังเงียบที่เพิ่นประสบความสำเร็จจากคาถาอีหลาอุ๋งอิ๋งมา คุย สู่พี่สู่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่เขามา เบิ่งคลิปให้หนุ่มภูลังกาเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮง พรไหนที่บ่ล้ำยัง พรไหนที่บ่เลิศพรไหนที่เล่ากายเป็นของพี่ของน้องเนาะพี่น้องเนาะขับรถไปไสมาไสกันรอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ